Y Club Society วันนี้จะพาไปดูซีรีส์วายที่จะทิ้งทวนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่จะออนแอร์ในเดือนธันวาคมนี้ มีเรื่องไหนบ้าง ใครแสดงไปตามดูกันครับ ซีรีส์ เธมโป้ Heart That Skips a Beat ครับ ออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และรับชมย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ ซีรีส์ เธมโป้ นะครับเป็นเรื่องราวของโป้นะครับเพิ่งโดนบอกเลิกจากเอิญแฟนหนุ่มของเขาด้วยเหตุผลที่โป้นะครับประสบความสำเร็จไม่เท่าเขา โป้เองนะครับสาบานกับตัวเองนะครับว่าจะไม่เจอคนประเภทเดียวกับเอิญอีกต่อไปนะครับแต่การที่เขานะครับได้เข้าไปทำงานที่ใหม่เป็นผู้กำกับสารคดีก็ทำให้เขาได้เจอกับเทมครับหัวหน้าของวงไอดอลวงหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ามาที่กำลังจะทิ้งเพื่อนร่วมวงไปประสบความสำเร็จคนเดียวที่เกาหลีครับโดยที่วงต้องต้องถูกยุบซึ่งเขาก็ตาหน้าเทมนะครับว่าแย่ไม่ต่างจากเอิญครับแต่ยิ่งโป้ได้รู้จักเทมในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับไม่ใช่ไอดอลทำให้เขารู้จักเทมไม่ใช่คนอย่างที่คิดโป้จึงอยากช่วยให้เทมนะครับได้เพื่อนกลับมาไม่ว่าจะเป็นนาโนจุนดีแลนหรือเปปเปอร์ครับซึ่งระหว่างทางการกอบกู้วงของมานะครับโป้เองก็เผลอรักเทมทั้งๆที่รู้ดีว่าไอดอลจะมีความรักไม่ได้และความรู้สึกนี้นะครับอาจเป็นอุปสรรคของวงด้วยครับ แต่ถ้าทั้งคู่ยืนยันจะรักกันนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับมาเอาใจช่วยพวกเขาในซีรีส์ เธมโป้ Heart That Skips a Beat นะครับที่จะออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และรับชมย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Netflix นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ นำแสดงโดย วิลเลี่ยม จักรภัทร เอส ศุภ เลโก้ รพีพงศ์ นัท ธนัท ฮง พิเชฐพงศ์ ตุ้ย ชยธรครับ
ต้องการให้เธอตามเก็บ footage member ของทั้ง ห้า คนสมกับที่เป็นคอนสุดท้าย
ไม่มีใครอยากทำวงต่อแล้ว
พี่เทม ตามพี่ละ
พี่ช่วยผมรวมเพื่อนกลับมาทำวงได้ไหม
นี่มึงโง่มากนะที่ไม่ให้กูยอมถึงที่อ่ะ
พี่พูดอะไรกับมัน มันถึงได้ยอมกลับมาทำเพื่อคนอื่นอีกรอบ
ตรงนั้นมีแต่แกกับ member เราเป็นคนอื่นนะ
พี่ไม่ใช่คนอื่น
มึงชอบพี่เขาหรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้คนอื่นจับได้อะต้องรักษาระยะ ห้า เมตรเอาไว้
มาจะได้สิ่งนี้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะไปจากชีวิตของเขาหรือเปล่า ถึงวันนี้พี่ไม่พูดเรื่องนี้กับคุณ ยังไงคุณก็ต้องเลิกกับเขาอยู่ดี
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ยอมเสียเพื่อน และจะไม่ยอมเสียพี่ไปเด็ดขาด รักษาตัวเองให้ดีๆนะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับกับซีรีส์ The Renovation สร้างใหม่หัวใจรัก ออนแอร์ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จะมีเพียงแค่ สอง อี พี เท่านั้นนะครับ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ ส่วนอีกหนึ่ง อี พี นะครับจะเริ่มวันเสาร์ถัดไปนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ เมื่อนักเขียนนะครับมาหาที่พักเพื่อหาแนวทางเป็นนักเขียน แต่กลับมาจองที่พักที่กำลังปรับปรุงอยู่ครับงานนี้เจ้าของกลับยื่นเสนอจะคืนเงินให้ แต่เจ้าตัวยืนยันว่าจะเข้าพักนะครับ เล่นเอางานนี้ดูจะวุ่นวาย เมื่อเจ้าของดันน่ารักนะครับ หนุ่มหน้าเขียนก็จะห้ามใจไม่ให้หวั่นไหวได้ไหม ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะแนบสนิทแต่กลับเหมือนจะแตกร้าว เมื่อหนุ่มนักเขียนดันเอาเรื่องส่วนตัวของกันและกันไปเขียนนิยาย ความสัมพันธ์นี้จะจบลงที่ตรงไหน รอติดตามกันได้ในซีรีส์ The Renovation นะครับ สร้างใหม่หัวใจรักครับ ซึ่งได้หนุ่มวายหน้าใหม่เอี่ยมนะครับ อย่างกอล์ฟ คุณาวุธกับปีเตอร์ ปรัตถกรนำแสดงครับ
ผมมาเช็คอินครับ
ที่นี่ปิดปรับปรุง เดี๋ยวผมคืนเงินให้
ผมจะพักที่นี่แหละ แสงสุดท้ายค่อยๆเลือนหายไป มันก็เหมือนกับความรักมั้ง
คนเราก็ต้อง move on นะในคนใหม่ๆทำในชีวิต
เดี๋ยวกูส่งพล็อตให้มึง จะได้เป็นจริงสักที
คุณมีสิทธิ์อะไร เอาเรื่องของผมมาเขียนนิยายอะไรนั่น
การเขียนนิยายคือการเล่าเรื่องที่เราอยากให้เป็น คือการยอมรับสิ่งที่มันเป็น
ยังไงแล้วนะครับ นี่คือซีรีส์วายสุดท้ายนะครับที่ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยังไงฝากติดตามกันอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ว่าจะมีซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้เรารับชมอีกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะนำเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนกับซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ